ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อโบนะคะ นางสาวสุภาพันธ์ โตรักษาค่ะ ปัจจุบันค่ะกำลังทำงานอยู่ แล้วก็ต้องการใช้คะแนน CU-TEP อะค่ะ จะไปยื่นเรียนต่อ ป.โท คะแนนที่ต้องการได้ก็คือ 75 ขึ้นไป ส่วนคะแนนที่ทำได้อยู่ที่ 82 ค่ะ สื่อการเรียนของสถาบันนะคะ ก็ค่อนข้างทันสมัย แล้วก็โปรแกรมใช้งานง่ายค่ะ ลงทะเบียนเรียนจริงๆแล้วก็ยังประทับใจค่ะ เรื่องของโปรแกรม แล้วก็เรื่องของการใช้งานค่ะ ก็ไม่ได้มีติดขัด แล้วก็เพราะถ้าหากมีอะไรติดขัดก็สอบถามทางอาจารย์โจ ก็ได้รับการคำตอบได้การช่วยเหลือได้ค่อนข้างทันทีเลยค่ะ แล้วก็พอได้เรียนแล้วก็มีเรื่องของระบบที่สามารถเรียนได้ทุกที่แล้วก็ทุกเวลาเลยค่ะ ก็เคล็ดลับนะคะ ก็ไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรเลยค่ะ ก็เรียนตามที่อาจารย์โจ guiding มาในแต่ละขั้นตอนว่าต้องเรียนอันไหนก่อนอันไหนอันดับหลัง แล้วก็ทำตามที่เขาแนะนำมาเลยค่ะ เราวางแผนขั้นตอนการเรียนวันไหนเราเรียนกี่ชั่วโมง เรียนวันไหนบ้าง แล้วก็ follow ตามที่เขาแบบวางแมปเอาไว้ให้อะค่ะ ออนไลน์ก็ไม่ได้มีผล แล้วก็รู้สึกว่าสะดวกกว่าด้วย แล้วก็ค่อนข้างที่จะด้วยความเราไปทำงานอยู่ ทำให้เราสามารถเลือกเวลาลงเรียนเองได้ เรียนตอนช่วงหลังทำงานก็ได้ หรือสามารถ manage เวลาการเรียนเองได้ ได้ดีกว่าตอนถ้าเราต้องไปเรียนสดที่คลาสอะค่ะ ระบบการเรียนก็มองว่าเป็นการคุ้มค่าที่ลงทุนในการซื้อคอร์สนี้เป็น CU-TEP Full Package ก็ทำให้เราได้เรียนรู้ทริคการออกข้อสอบ ทริคในการทำข้อสอบในเวลาที่จำกัดค่ะ คุณอาจารย์โจมากๆเลยค่ะ ที่ให้ความช่วยเหลือและให้การ support แล้วก็ให้กำลังใจตลอดการเรียนค่ะ <laughs> ก็อยากฝากทุกคนด้วยความเราทำงานแล้วเราเวลาอาจจะมีจำกัด อาจจะมีเวลาเตรียมตัวไม่มาก ก็มองว่าคอร์สนี้ค่อนข้างตอบโจทย์กับคนที่วัยทำงานที่มีเวลาน้อยสามารถเลือกเรียนเวลาโรงเรียนเองได้ แล้วก็สามารถ manage ตัวเองได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดูค่อยๆพิจารณาว่าโปรแกรมไหนเหมาะกับเรา แต่ถ้าอย่างของเราเนี่ยต้องการโปรแกรมที่ช้าแต่ชัวร์ชัวร์แน่นอนคะแนนได้ชัวร์แน่นอน เพราะว่ามีภารกิจหรือมีงานต้องทำอย่างอื่นต่อ ก็ลุยเลยค่ะ